แจกโมเมนต์ความน่ารักให้กับแฟนๆ ที่ชมไลฟ์ค่ะ กับไลฟ์ของน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ที่งานนี้น้องเบสก็มาไลฟ์ขายของตอบคำถามแฟนๆ มีแฟนๆ ถามว่าทำไมช่วงนี้น้องเบสถึงผอมลง น้องเบสก็เผยวิธีลดน้ำหนักการออกกำลังกาย พร้อมเผยสาเหตุจริงๆ ว่าที่ผอมลงก็เพราะว่าเครียดจากดราม่าเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้น พร้อมเผยถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์จะไปเที่ยวที่ไหน
แม่พูดถูกชอบ
ดูหน้าก่อน
แม่จะไปรู้อะไรคะตอนอกหักเราอกหักอยู่ในห้องนอนกับหมอนข้าง
หน้ามันไม่ออร่าขนาดนี้เราคนอกหัก
ใครจะไปอกหักให้พ่อแม่เห็นพ่อแม่ซ้ำเติมพ่อแม่ก็จะบอกกูบอกมึงแล้วไม่ฟังเห็นไหมใช่ไหมเด็กเจนซี
ระดับเบสคำสิง
ระดับนี้คำสิงก็อกหักค่ะ แล้วอกหักให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติซะไม่ต้องอายอกหักก็ร้องไห้ออกมา
ไม่ต้องกลัวนะแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วง
ห้าพันคนเนี่ยพอพูดเรื่องอกหักชอบ
บางคนเป็นห่วงไงนึกว่าผอมเพราะว่าอกหัก
เออทุกคนจะคิดว่าหนูอกหักก็คิดไป
คนอกหักหน้ามันไม่ออร่าขนาดนี้นะคะ
โอ๊ยมันไม่ได้เสียฟอร์มหรอกแม่ไม่ต้องพูด อกหักก็อกหักไปเนาะ ก็แค่อกหักไม่เห็นเสียฟอร์มเลย แมนจะตายเว้ยอกหักก็ยอมแล้วอกหัก มา อยากเห็นแม่ทุกคนเรามาขายของกันต่อดีกว่าสำหรับลิปสติกไม่เอาไม่เอาวันนี้เราจะมาด้วยเพลงอกหัก แต่งงานได้แล้วจะได้มีคนช่วยขายไม่เป็นไรค่ะขายคนเดียวได้
นะ ย้อนแย้งที่เป่ง
อกหักปะแต่ แต่ปฏิเสธความรักแต่อกหักงงไหมเธอฉันเป็นคนงง ฉันเป็นงงง อ่านคำอื่นไม่ออกเลยอ่านออกแต่คำว่าสวย <laughs> ทำอะไรผอมถึงเพิ่งเข้ามา ไม่พูดซ้ำแล้ว เดี๋ยวก็เป็นมีมให้เขาไปตัดลงเอา วันนี้สวยขอบคุณค่ะ แท่งละร้อยแปดสิบนะคะวันนี้ ศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งชอบมากขอบคุณค่ะไม่ต้องรีบ ชุดเดียววันนี้
ไม่ต้องรีบจุดเดียว
ไม่ต้องรีบอ๋อหมายถึงเก็บกระเป๋าใช่ปะ รีบไปรีบกลับค่ะเพราะว่าอีกวันหนึ่งมีถ่ายรายการที่ Workpoint ค่ะก็เลย ต้องรีบกลับเลย รีบไปดูบอลแล้วก็รีบกลับค่ะ ไม่ว่างเห็นปะ บ้าแป๊บๆก็จะ วันที่สิบสี่กุมภานะเธอ ปีนี้ก็แฟนคลับให้ดอกไม้อีกละ เมื่อไหร่จะเป็น
ขอดูแดงอีกหน่อย
จากผู้ชายมาแล้ว
แดงอีกคือสีอะไรเบอร์อะไร
แดงอีศูนย์ห้านะคะ มีละครอีกเมื่อไหร่รอชมลูกรักเวิร์กพอยต์ เขาลูกรักตั้งแต่สมัยพ่อบาสแล้ว สมัยก่อนพ่อบาสไปออกบ่อยกว่าหนูอีก
ไปทุกเดือนบ่อย
นี่นะคะ เนี่ยนี่ทายกี่สีนะที่แบบ สิบสี่ไปกับแม่นุ้ยค่ะวาเลนไทน์ไม่ว่างค่ะวาเลนไทน์ไปกับแม่ค่ะไปกับพี่ชายไปกับเพื่อนกับฝูง ไม่ว่างหรอกนะ ไม่ง้อหรอกนะดอกไม้ก็มีแฟนคลับซื้อให้แล้ว ไม่แคร์หรอกนะ ตังก็มีแล้วขายของทุกวันขนาดนี้
ว่าสำหรับฉันและเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจกันทุกๆอย่าง
ทุกคนรีบกดเร็วสามทุ่มครึ่งหนูจะไปแล้วนะอีกสิบห้านาที ไม่รีบหรอกมีชุดเดียวก็จริงแต่ว่าให้หนูไปเถอะ หนูจะไปดอนหนูแบบร้อนอะ <laughs> นี่คือมาจากทุ่งนานะเนี่ย
มัน
อยากอาบน้ำมาก
มันเหนียวตัวเฉย
คิดถึงห้องน้ำสุดๆ วันที่สิบสี่มีคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ ไปดูพี่ๆ จี เอ็ม เอ็ม มีพี่คริส ไม่รู้ว่ามีใครอีก มีพี่คริสมีพี่ณนนท์ มีใครอีกนะที่หนูรู้จักก็รู้จักเท่านี้ <laughs> พี่คริสบอกมีประมาณยี่สิบคนที่ Impact ค่ะ ใครเป็นแฟน จี เอ็ม เอ็ม ก็ ไปดูกันนะคะ จี เอ็ม เอ็ม หล่อๆเต็มเลยนะบอกเลยหล่อทุกคนหล่อแบบ หล่อแบบ หล่อนิสัยดีด้วย
สายตาคอย
ชั้นสามสิบมันเลิศ ช่องวันมันชั้นอะไรนะแม่ ยี่สิบเก้าปะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ชั้นสามสิบคือ จี เอ็ม ใช่ไหม
เหรอ
ใช่สามสิบขึ้นไปน่าจะ จี เอ็ม ชั้นเรามันชั้นเท่าไหร่ยี่สิบ
ไม่รู้ ที่เรา ส่วนมากเราไปยี่สิบ
อ๋อช่องวันชั้นยี่สิบ หนูยังไม่รู้เลยหนูชั้นอยู่ชั้นไหน ไหนบอกไม่พูดว่าหล่อไม่ได้ว่าว่าชอบคนหล่อบอกว่า จี เอ็ม เอ็ม เขาหล่อทุกคน อ้าว พูดตามความจริงนะเนี่ย ก็วันที่สิบสี่จะไปดูคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม ก็เลยบอกว่าทุกคนเขาหล่อหมดเลย ไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกเลยว่าเราชอบคนหล่อแล้วไม่ได้พูดเลย ขอดูเคสรูปนี้หน่อยค่ะ อุ้ยหน้าเวอร์ หนูค้นพบกับตัวเองแหละทุกคนกดตะกร้าด้วยนะหนูจะไปแล้วนะทุกคนทุกสินค้าตอนนี้นะคะมีคูปองยี่สิบบาทอยู่ลิปแท่งละร้อย แปดสิบนะคะทุกคนกันแดดสามร้อยสองบาทนะคะครีมกลางคืนสี่ร้อยสองบาท ไม่ต้องถามแล้วนะว่าทำไมผอมบอกไปแล้วต้นไลฟ์นะคะไปดูเอาเดี๋ยวมันก็คงเป็นมีมเอง
ไม่ไม่บอกเขาดีๆบอกเขาดีๆเขาจะได้แบบไปทำมั่ง
ก็กินแต่แอปเปิ้ล
ไม่ใช่ตอนเช้าอ่ะเรา กินกินอะไรเออ
ทำไมถึงผอม ออกกำลังกายทุกเช้า
กินอาหาร
อ่ะฟังอ่ะแม่ไม่รู้หรอกเบสรู้เองก็คือเบสตื่นมาใช่ไหมตื่นมาตอบไม่มีสาระแหละตื่นมา
อ่า อ่าอ่า
ก็คือเดินลู่ไม่วิ่งพอวิ่งเนี่ยจะทำให้น่องใหญ่ หนูก็จะเดินลู่แล้วก็ใส่ชุดคลุมของนักมวยเป็นชุดยางมันจะช่วยทำให้ร้อนแล้วเหงื่อออกเยอะ
สั่งจากไหนทุกอย่าง
เอฟ บี ที
อืม
ชุดออกกำลังกาย เอฟ บี ที ไปซื้อดูนะคะ ถ้าใส่อย่างนั้นแล้วก็วิ่งไม่ต้องเปิดแอร์นะให้มันร้อนๆเหงื่อมันก็จะออกเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งเสร็จปุ๊บก็กินโปรตีนแอมเวย์เสร็จแล้วปุ๊บก็มากินข้าวข้าวก็แล้วแต่เราเลยเราจะกินข้าวมันไก่เราจะกินกะเพราเรากินอะไรก็กินเลยเพราะมันเป็นมื้อเช้ากินได้หมูก็จะกินอ่ะข้าวมันไก่ก็กินครึ่งจาน กินครึ่งจานเสร็จปุ๊บหนูก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็เลื่อนโทรศัพท์เล่นบ้างทำนู่นทำนี่เดินเล่นบ้างในบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออตกบ่ายมาหิว ก็กินแอปเปิลหนึ่งลูก กินแอปเปิลเสร็จปุ๊บ ก็เดินอีกทำนู่นทำนี่กับชีวิตไปถ่าย TikTok นู่นนี่นั่นหรือดูซีรีส์อะไรไปแล้วก็เย็นหิวก็กินแค่โปรตีนมันก็เลยเหมือนกับว่าหนูกินข้าวหนึ่งมื้อ มื้อเที่ยงกินแอปเปิลมื้อเย็นกินโปรตีน ก็เลยผอมมั้งคะ
บางทีก็ อยากกิน
แต่ถามว่าเรากินขนมได้ไหมกินได้นะหนูก็กินเลบ้างเออพูดแบรนด์ขอโทษค่ะ <laughs> กิน มันฝรั่งทอด อืมกินของในเซ
กินซาลาเปาก็กินใช่ไหมอืม
เว่นอะ ซาลาเปาก็กินได้คือไม่ได้อดขนาดนั้นถ้าหิวก็กินแต่กินแบบนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้หุ่นเราดีขึ้น
แต่เลิกกินน้ำหวานใช่ไหม
แต่ไม่กินโกโก้ช็อกโกแลตค่ะไม่มีแล้ว แต่ถ้าจะให้ตอบแบบจริงๆอีก อันเนี้ย ก็เอาไปใช้ได้คือการอกหักอันนี้พูดจริงว่าช่วยได้ คือหมายถึงว่า ไม่คือถ้าเรา happy มากเราก็จะกินเยอะใช่ปะมันมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเบสอะ โดนดราม่าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยเบสเครียดอันนี้เรื่องจริงแม่ก็ไม่รู้นี่บอกทุกคนเลยนะสองพันคนก็คือเครียดเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีอ่านคอมเมนต์ในห้องแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยพอมันร้องไห้มากมันเครียดแล้วแบบสมองมันมันปวดหัวมันจะปวดช่วงเนี้ยเหมือนไมเกรนหรือเปล่าหรือว่าหัว ตรงเนี้ยเออแล้วมันก็แบบ มันก็อาจจะช่วยมั้งมันก็ดูแบบพอมันเครียดอ่ะมันก็โทรมอ่ะแล้วมันก็แบบผอมลงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ไอการออกกำลังกายและกินข้าวหนึ่งมื้อและกินแอปเปิลแล้วก็กินโปรตีนอันนี้ทำมาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วค่ะถ้าใครสังเกตว่าปีที่แล้วเบสจะเริ่มเหมือนซูบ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 ลงมาบ้างผอมลงมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าที่มันผอมซูบถึงตอนเนี้ยคือ ช่วงปลายปีที่แล้วอ่ะคือมีภาวะเครียดจริงๆไม่ได้ ตอบปั่นตอบเรื่องจริงว่าเครียดจริงๆนะคะแล้วก็ยอมรับจริงๆแล้วมันก็เลยแบบ
เครียดเพราะดราม่าไม่ได้เครียดเพราะอกหัก
อกหักไม่ได้อกหักเพราะไม่มีแฟน
เออ
แต่ว่าเครียดจริงๆ
เราชอบปั่นไงอืม
ถามว่าไม่มีแฟนเครียดไหมก็เครียดเพราะว่าพอมันเกิดภาวะเครียดปุ๊บแบบมันนอยมันนอยว่าแบบ เออเราไม่ดีพอหรอทำไมเราถึงไม่มีไม่มีไม่มีความรักบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็มีมันก็มีนอยเราก็เป็นมนุษย์ใช่ป่ะแล้วเออแล้วมันก็นอยนอยมาแล้วมันก็เลยเครียดเครียดเครียดมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยแบบ ร้องไห้เวลาร้องไห้มันก็มีหลายเรื่องค่ะร้องที่แบบตามคอมเมนต์คนด่าบ้างแล้วก็ร้องแบบกับตัวเองบ้างว่าแบบเออเราคิดว่าเราก็เป็นคนดีนะแล้วก็แบบ กตัญญูหาเลี้ยงพ่อแม่นู่นนั่นแล้วเราก็ทำดีคิดดีทำดีกับทุกคนนะแต่ทำไม มันไม่สมหวังอะไรแบบเนี้ยมันก็ร้องไห้เออก็เลยผอม
พอพูดเรื่องนี้คนขึ้นปุ๊บ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย มันเป็นนอยๆแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ยอมรับ ความจริงที่ทุกคนเห็นหน้าสื่อก็คือเอิร์กอาร์เฉยๆขายของแต่ว่า ตอนกลางคืนก็มีภาวะเครียดอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดจะไปพบจิตแพทย์นะ เกรงใจเกรงใจหมอ
ก็ทำไมหน้าเราไม่เครียดอ่ะเอ้ยหมายถึงว่าหน้าเราออร่า ไม่สูง
ใช่เบสก็ถึงเคยพูดในไลฟ์ที่แล้วว่าเบสร้องไห้ทุกคืนแต่ว่า ตาเบสไม่เหี่ยวงงมาก จริงๆแต่ถามว่าร้องอะร้องแต่ทุกคนไม่เห็นหรอกทุกคนไม่ได้เห็น
แล้วผิวก็แบบ
moment เบสอ่อนแอเฉยๆอันนี้เป็นคำตอบที่จริงและและเรื่องจริงนะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคนจะไปทำเหมือนนี้เลยถึงออกกำลังกาย
เรื่องจริงนะคะ ก็ทำเหมือนเบสนะก็ถ้าอยากผอมก็ออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวหนึ่งมื้อแล้วก็กินผลไม้แล้วก็กินโปรตีนบำรุง
เบส
อาหารเสริมอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ละคนถูกอาหารเสริมอะไรก็ลองหาดู มันก็จะผอมระดับหนึ่งอะแต่ถ้า
มีคนเม้นบอกว่า
อยากจะสู้อะอยากจะสู้แบบ ตัวเล็กเลยอะ <laughs> ก็ต้องเสียใจอันนี้ก็พูดตามความจริง ไม่มีใครรู้เลยค่ะ เนี่ยก็ได้รู้กันหมดแล้วเนี่ยสามพันคนตอนเนี้ย ก็รู้กันหมดแล้วเนี่ยว่าดิฉันร้องไห้อะ <laughs> ไม่เครียดตอนนี้ทุกคนกดตะกร้าก่อน กดตะกร้าเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องให้กำลังใจหนูนะไม่เป็นไรหนูผ่านมาแล้ว
หน้า แล้วหน้าใสนี่เกิดจากอะไร
ดูแต่หนูไม่รู้ว่าทำไมหน้าหนูแบบตามันถึงไม่โรยหรือสิวไม่ขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ แต่เครียดแต่เครียด ผ่านมาแล้วใช่ค่ะ ผ่านมาแล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ผ่านเลยก็ยังมีบ้างนิดหน่อยทุกวันนี้ ก็อยู่ได้ค่ะอยู่ได้บ้าง กดตะกร้านะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะลิปแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแล้วก็ ทุกคนเห็นหนูแต่มุมเฮฮาไปแหละดีแล้วไม่ต้องเห็นมุมเศร้าหรอก พี่จันจิก็ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลยค่ะหนูอยู่คนเดียว หนูเก่งมากเลยนะ ตัวหนูในเต็มที่เพราะหนูโฟกัสว่าเออเราทำงานหาตังค์ เราจะไม่เอาคอมเมนต์หรือภาวะเครียดพวกนั้นมาทำให้ เราไม่เต็มที่กับงานเพราะว่าถ้าเราไม่เต็มที่กับงานอ่ะหนึ่งลูกค้าก็จะได้ผลกระทบ สองทุกคนที่ดูเราก็จะได้ผลกระทบ สามเพื่อนร่วมงานที่ร่วมงานกับเราเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปหรือเราไม่ nice เหมือนเดิมทีมงานอีกสี่ อืมมันห้าก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรวงกว้างอีกนักข่าวนักข่าวหรือสื่อต่างๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าถ้าเราแสดงออกอะ ผลกระทบมันเยอะเกินงั้นเราก็เก็บความเครียดหรือว่ามุมอ่อนแอของเราเอาไว้คนเดียว แล้วพอเราอยู่หน้ากล้องปุ๊บเราก็มา เป็นเบสที่เต็มที่เป็นโลกสดใสอะไรเงี้ยเป็นเด็กปันๆเหมือนเดิมอะไรเงี้ยดีกว่าเพื่อไม่อยากให้ทุกคนกระทบเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะเพราะว่าต่อให้หนูจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พอหนูไปอยู่หน้ากล้องหรือทำงานหนูก็เต็มที่ของหนูเหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องใจเขาใจเราคนที่จ้างเราเขาก็คาดหวังอยากให้เราแบบเป็นแบบนี้อยากให้เราทำยอดได้แฟนคลับที่มาดูเราเขาก็อยากได้โมเมนต์เพื่อนที่เขาร่วมงานกับเราเขาก็อยากคุยกับเราเขาก็อยากแบบเออ nice กับเราเป็นมิตรภาพพันธมิตรอะไรที่ดีกันเนี่ยเออเราก็ต้อง nice กับทุกคนเหมือนเดิม เราจะไม่เอา คอมเมนต์ต่างๆมาทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับคนรอบๆเราจริงๆเพราะว่ามันเหมือนเราไม่แยกแยะคือคนรอบๆเราเขาไม่ได้ทำอะไรเรา แต่เป็นคอมเมนต์ที่เราไม่รู้จักชื่อเขาด้วยซ้ำหรือเขาเป็นใครไม่รู้บนโลกนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้เอาตรงนั้นหยิบมา ให้เราแบบเปลี่ยนพฤติกรรมอะประมาณนั้นอะเอออธิบายยากเนาะ ใช่ เหมือนคนที่ toxic คือคนที่คอมเมนต์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาตรง toxic นั้นมา toxic ใส่คนร่วมงานหรือเจ้าของแบรนด์หรือว่าทีมงานตากล้องช่างไฟทีมงานต่างๆ เราจะไม่เอามา toxic กับพวกเขาเราจะคือพลังบวกของทุกคนเสมอ แบบนั้นที่หนูทำมาตลอด ทุกคนก็เลยดูไม่ออกเลยว่า เออหนูเครียดอะไรเงี้ยไม่มีใครดูออกเลย ตอนแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เครียดแล้ว พลังบวกมากไป หนูยินดีค่ะ แล้วหนูก็จะเป็นพลังบวกกับทุกคน หนูรู้ว่า เออการแบบ เอ่อการเป็นพลังบวกอะไรเงี้ยมันมันที่แบบบวกเยอะจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยดูสดใสเวอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นพลังบวกดีกว่าพลังลบ ให้โลกมันมีคนที่เป็นพลังบวกบ้าง พลังลบมันเยอะแหละทุกคนหนูจะไปแล้วนะคะ โอเคตอน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ